สวัสดีคุณทุกคนครับ ผมมีร้านเติมเพชรมานำเสนอให้ทุกคนนะ บอกเลยว่าร้านนี้คุ้มแบบจัดจ้านนะเฉพาะคนที่เติม ฟรีฟาย นะครับลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราคาเติมเพชรเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเติมเพชรแบบคุ้มๆเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปที่นี่ได้เลยฮะ และขอย้ำนะครับว่าเฉพาะไลน์เท่านั้นนะ และเขายังมีเพจ Facebook อีกต่างหากนะครับ ก็สามารถมากดติดตามกดไลค์ได้นะฮะ บอกเลยนะครับว่าเพจนี้อัปเดตโปรโมชั่นทุกวันนะครับ ก็สามารถมาดูเครดิตที่เพจได้เลยนะฮะ เออ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะ รายละเอียดอื่นเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ยังไม่หมดฮะ ยังไม่หมดฮะ ยังมีสุ่มของรางวัลจากเว็บ บี เอ็ม Gamer อีกด้วยนะครับ ก็จะมีสุ่มของรางวัล Roblox Lucky Spin นะฮะ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ และมีสุ่มของรางวัล Lucky Spin ครับ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็มีของรางวัลตามนี้นะฮะ ตามด้วยสุ่มของรางวัล Lucky Card ครับ หน้าตากิจกรรมสุ่มของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยคือสุ่มของรางวัลจับคู่การ์ดครับ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะมีการ์ดแบบนี้สี่ใบนะฮะ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะ ก็สามารถกดไลค์มาใช้บริการได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ เอาละคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องการ snap นะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ้ย snap คืออะไรครับพี่อะไรอย่างนี้ เออเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่า snap คืออะไรนะฮะ อันนี้คือเป็น snap อีกแบบอีกขั้นหนึ่งเลยนะ อีกขั้นหนึ่งเลยนะ เออ การ snap เนี่ยก็คือการที่แบบว่าเรายืนอยู่ฝั่งซ้ายที่มีที่กันกระสุนหรือว่าผนังที่แบบสามารถกันกระสุนได้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะมีเป้าอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ ซึ่งในเวลาที่เรา snap เนี่ยเราก็จะเดินออกขวาไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ยิงอย่างนี้นะฮะ ก็เดินเข้าลูกกระสุนแล้วก็เดินออกยิงคู่ต่อสู้นะฮะ ก็อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่า snap นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็อีก snap หนึ่งเนี่ยก็จะมีอีกตามเคยครับ อันนี้ก็อีกขั้นหนึ่งนะ อีกขั้นหนึ่งเลยนะ เออ ย้ำเลยการ snap อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เรานั่งอยู่แบบนี้นะครับ แล้วคอยจ้องมองคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้จะมาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ลุกยิงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ เอาละกลับมาเข้าเรื่องครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการ snap ขั้นสูงเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะฮะ โอเค เราไปชมกันฮะ การ snap แบบที่หนึ่งแล้วก็แบบคนทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมกันใช้แบบนี้นะครับ เดินออกไป ยิงแล้วก็กลับ เดินออกไป ยิงแล้วก็กลับ แล้วก็เดินออกไป ยิงแล้วก็กลับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปจะยิงกันแบบนี้นะครับ เข้ากระบวนการการสอนการ snap ขั้นสูงตอนที่หนึ่งกันบ้างครับ คือนิ้วโป้งฝั่งซ้ายเนี่ยคือกดค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ กดค้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้เลยนะ โอเค ส่วนเรื่องของการยิงเนี่ยเราก็กดยิงค้างก่อนจะเดินออกไปนะครับ ประมาณเสี้ยววินาทีนะฮะอ่ะทีนี้มาชมกันต่อครับ เพียงแค่กดยิงค้างก่อนออกนะครับ ย้ำนะครับว่ากดยิงค้างก่อนออกนะฮะ ปั๊บ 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 ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมทำช้าๆให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ คือจริงแล้วเนี่ยมันต้องทำเร็วกว่านี้นะฮะ โอเคแต่ผมทำเร็วๆให้ดูนะ ประมาณนี้ก็ snap ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ยิงก่อนออกนะครับ ย้ำนะครับว่ายิงก่อนออกนะฮะ การ snap แบบที่สองแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยจะนิยมมาใช้แบบนี้นะครับเริ่มจากการนั่งก่อนนะฮะ ก็จะยืนยิงนั่งยืนยิงนั่งแล้วก็ยืนยิงนั่งอย่างนี้วนๆไปนะครับอันนี้คือตามคนปกติจะนิยมกันใช้แบบนี้นะฮะ มาครับอันนี้สอน snap ขั้นสูงตอนที่สองกันบ้างฮะ อันนี้ก็เริ่มจากการนั่งตามเคยนะครับเริ่มจากการวิ่งก่อนฮะแล้วก็ยิงเป็นปืนนั่งวิ่ง ยิงเปลี่ยนปืนแล้วก็นั่งสุดท้ายก็วิ่ง ยิงเปลี่ยนปืน นั่งแบบนี้วนๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่ครับก็แค่วิ่งยิงเปลี่ยนปืนนั่งตามเคยนะครับขอแค่ว่ามันลุกนั่ง snap ได้ก็พอฮะ อ่าพอเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับมาฮะวิ่งยิงสับปืนแล้วก็นั่งแบบต่อเนื่องฮะ หรือจะเป็นสถานที่อื่นก็ทำได้เช่นกันนะครับเออนี่ขอย้ำเลยนะแต่ว่าต้องหมั่นฝึกฝนนิดนึงนะครับหรือจะแบบว่า ตรงเนี้ยมันยิงไม่ได้ใช่ไหมครับ เห็นปะคือแบบว่ามันลุกนั่ง snap ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ากล่องมันสูงเกินไปนะฮะแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ เดินออกขวาลุกยิงเปลี่ยนปืนนั่งเดินซ้ายกลับก็ได้นะครับ แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะแต่ถ้าอยากให้มัน snap เร็วขึ้นเนี่ยก็แค่เพิ่มการวิ่งเข้าไปนะครับเห็นปะมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเออ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ snap ขั้นสูงฮะข้อสามนี่ผมเพิ่มเติมนะฮะไม่มีอะไรมากครับตอนที่เรา snap ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะติดผนังแบบนี้ใช่ไหมเราต้องออกไปยิงแบบนี้ใช่ไหมครับมันถึงจะสามารถยิงคู่ต่อสู้ได้นะฮะ วิธีง่ายครับเพียงแค่เราเดินออกจากจุด snap เนี่ยแล้วก็สามารถยิงคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมยิงโดนต่อให้ scope เนี่ยก็ยิงโดนเช่นกันนะครับ แต่พอมามุมมองในฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะยิงเราได้นะครับก็จะมองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลยนะฮะต่อให้เรา scope เนี่ย อ่าเรามองไม่เห็นนะแต่ว่าฝั่งนั้นน่ะสามารถยิงเราได้นะครับยิงมา ตายนะครับแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยไม่เห็นคู่ต่อสู้นะฮะแต่ว่าฝั่งนั้นน่ะสามารถยิงเราได้นะครับเห็นปะ เออหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะฮะฝากกดติดตามด้วยเด้อ คลิปต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่าผมสุ่มเจอน้องคนหนึ่งนะฮะที่แบบว่าน้องเขาแบบเสียงน่ารักมากแล้วก็แบบนิสัยแบบน่ารักมากเลยนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
พี่สาวเมื่อกี้บายน้องบัคครับ อย่าเพิ่งโดดนะน้องยังไม่ได้กดตาล่าเลยน้องลืมกดตาล่า
โอเคยังไม่โกรธยังไม่โดดครับ
เหมือนลูกโอเลยอ่ะ
น้องน่ารักกว่า
กดแล้วน้องกดแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวพี่หาที่โดดให้น้องน้องหกได้ไม่ตาย
น้องลงตรงไหนก็ได้แล้วแต่พ่อพี่เลย
ตอนน้องดื้อไหม
ชื่อเป็นบางวันครับ
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
ดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนหอมแก้มนี้แล้วหรือเปล่า โอ้
เดี๋ยวน้องงอนอีกนะ พี่เสื้อแดง
ไหนน้องน้ำหอมใครแกล้งบอกพี่สิ
พี่เสื้อแดงแกล้ง พี่เสื้อแดงจะไม่มีคนรัก
โอ้ยตายแล้ว
น้องน้ำหอมรู้ได้ไงคะเนี่ย
เพราะว่าพี่เขาทำตัวไม่ดี
พี่ไม่ดีตรงไหน
พูดตรงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไรอ่ะ
โดนยิงนะครับ จะโดนอะไร จะโดนไอ้ก้าต่อยเหรอครับ
น้องน้ำหอมพูดจ้าอย่างเงี้ยพี่พี่ไม่รักแล้วนะ
ไปเลย
ไปเลยอะ
ไปเลย
เด็กดื้อต้องโดนตี
ตรงตรงตรงพี่
หนูตีกลับก็ได้
เอาร้อยนัดไหม ตรงนี้มีร้อยนัดนะคะ
ไม่คุยกับพี่เบอร์สองกับเบอร์สี่เยี่ยว
เอ้าพี่มาสองเกี่ยวเลยคะ
นี่น้องน้ำหอมมีร้อยนัด เอ็ม สองสี่เก้าเนี่ยปืนแรง
ครับผม ไม่เอาดีกว่า มันใช้กระสุนเยอะมันเปลือง
น้องน้ำหอมน้องน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงคะเนี่ย
เป็นเป็นได้ทั้งสองอย่างครับ เป็นได้ทั้งหมด เย้ น้องเจอเพื่อนน้องแล้ว
ใคร
พี่เบอร์สี่ไม่ต้องยุ่งกับหนู
ทำไมอ่ะ
พี่เบอร์สี่ใจร้าย
จะร้ายจะกระหลักนะ
หนูจะบอกพี่สาวแล้วให้พี่สาวมาว่าพี่ชายเลย
พี่สาวช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ มีแต่พี่จะทำร้ายพี่สาว <laughs> โอ้
จบละ
ไม่ยุ่งกับพี่เบอร์สี่แล้วไปดีกว่า เดี๋ยวติดโควิด
เนี่ยน้ำหอมมาอยู่กับพี่ไหมพี่ใส่แมส
ไม่เอาพี่ พี่เป็นโควิด พี่เบอร์หนึ่งอย่าไปยุ่งกับพี่เบอร์สี่เขาเขาเป็นโควิด
มาแล้ว
อ้าโควิด
<laughs>
พี่เบอร์สองน้องมี
น้องมีอะไร
มีอะไรครับ
มีกระสุนครับ
ขอพี่ขอหน่อย
แต่น้องไม่ให้
อ่า
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วฝั่งขวา
เฮ้ย
น้องรู้สึกว่าปุ่มน้องมันเริ่มแปลกๆอะ
บ้านแอลดาวตัวหนึ่ง
สองตี้นะสองสองตี้โอ้ได้สองคิวแล้วอ่ะ
ตอนนี้น้องหัวร้อนกับ
ดาวดาวดาว
น้องอ่ะ ปุ่มน้องมันชอบไปที่เท้าน้องตลอดเลย เอ้ย
ตรงไหนมันยิงตรงไหนมันยิง
วัน
น้ำหอมใจเย็นๆอ่ะ
น้ำหอมไปแล้ว
<laughs>
หนูว่าพี่ต้องไปเช็คสายตาหน่อยแล้วอ่ะพี่เบอร์อันนี้
ใช่ เพราะว่าพี่มองไปทางไหนก็เจอแต่น้องน้ำหอมเป็นคนเดียวเลยอะ ตรงไหนพี่โม
พูดซ้ายเข้าอ่ะ
พี่เบอร์สี่โชว์เช่หน่อย
อุ้ย
อุ้ยดาวหลังมา
หืม
ว่าด้านหลังต้องเข้า
ที่มองบนบนบ้านมีคนนะ
มีมี
แปดแปด
บอกกันไม่ให้
พี่มีห้าลูก
ที่กั้นตรงบันไดไม่ให้มันลงมามันจะก็ได้โดดลงมาตรงทางหน้าต่างเราจะได้ยิงมันได้
ใช้ได้เปล่าใช้ได้เปล่า
ใส่หมดแล้ว
เพราะว่ามันลงทางหน้าต่างเอ๊ะถ้ามันลง
ระวังซ้ายมาระวังซ้ายมา
ยังไม่ได้เปิดเลย
เฮ้ยข้างหน้ามีวอลเต็มเลย
โหเต็มเลยพี่
โอ้โหเครื่องร้อนแหลกเฉย
อุ้ยอย่างเยอะพี่
ใช
โคตรอยากแจก
ร้าน่ได้เนี่ยร้านได้เนี่ยบอกตรง
อยากมาก
อุ้ย
นี่ไงเห็นไหมมันเล่นไม่ได้เลยแหลก
อุ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ซ้ายดาวซ้ายดาว หมดหมด
ไง
หมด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 
น้องน้ำหวานได้ที่เอ้ยน้องน้ำหอมได้ที่หนึ่งเลย
พี่เบอร์สองเก่งมากพี่เบอร์สี่ไม่ช่วยเลย
พี่เบอร์สองยิงไปหกตัวเองครับ